メリークリスマス。未来へつなぐ歌を奏でます。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Chika Christmas part สองนะครับ โดยแน่นอนครับผมเรามี part หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตรง part หนึ่งเนี่ยจะอธิบายครับผมในส่วนของ skill พื้นฐานหลาย ๆ อย่าง รวมถึงการเล่นเบื้องต้นนะครับ แต่ก็มีคำถามออกมาเยอะนะว่าพี่ทำไมเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาอัพอย่างนี้นะครับผมอ่ะเซิร์ฟไทยเราอัพแบบเขาได้ไหมนะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้เชิงลึกกว่าเดิมนะครับนะและก็เป็นในส่วนของ Chika ที่เล่นแบบสมบูรณ์แบบที่สุดกันละกันนะ ตรงนี้ทุกท่านครับผมก็เอาไปลองฟังและก็คิดตามนะครับผมตรงส่วนนี้ว่าทำไมเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาถึงเล่นอย่างนี้เซิร์ฟไทยเราเล่นตามเขาได้ไหมนะ เอาละครับผมว่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่า Chika Christmas สวยมากนะครับผมยอมรับว่าเป็นตัวละครที่สวยมากเลยนะครับ เอาละแน่นอนครับผมอย่างแรกเลยเราจะขอพูดในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่กันก่อนนะครับ อย่างที่คลิปที่หนึ่งครับผมเราเคยพูดไปแล้วนะครับว่า Chika Christmas เนี่ย rank ที่ดีที่สุดครับผมก็คือ rank สิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือสภาพ rank ที่ดีที่สุดนะ อ่าดีที่สุดเลยนะครับผมที่คนญี่ปุ่นเขานิยมเล่นกันนะครับ เอาง่ายๆครับผมอย่างแรกเลยนะ ซ้ายบนครับผมอัพสามดาวนะครับผมซ้ายกลางครับผมอัพสี่ดาวนะครับผมซ้ายล่างนะครับผมในส่วนของอุปกรณ์นะอัพแค่สี่ดาวนะครับผมแล้วก็ขวากลางครับผมขวากลางอัพแค่สามดาวนะครับผมทำไมถึงอัพอย่างนี้นะทำไมรูปแบบการอัพอาวุธของ Chika Christmas ถึงกลายเป็นแบบนี้อัพไม่สุดนะครับ หลักๆแล้วทางเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมเขาต้องการดึงศักยภาพครับผม Chika ให้พลังโจมตีสูงที่สุด และในขณะเดียวกันนะครับผมขณะที่เพิ่มพลังโจมตีสูงที่สุดเนี่ยเขาจะพยายามไม่เพิ่มในส่วนของค่าพลังป้องกัน Chika นะครับผมเพื่อให้ Chika เนี่ยบางที่สุดนะบางที่สุดนะครับผมและก็ตีแรงที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเพราะเหตุนี้ครับผมจึงกลายเป็นว่า Chika เนี่ยถึงกลายเป็นการที่ตัวละครที่อัพเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะซึ่งแน่นอนครับผมจะมีคำถามกันมาเยอะว่าพี่อัพประมาณนี้ไม่โดนบอสตีตายเหรอครับเพราะว่าพลังป้องกัน Chika บางมากนะอ่ะตรงส่วนนี้ครับผมแน่นอนครับผม Chika เนี่ยถือว่าบางนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เอา Chika ไปลงนะครับผมจึงต้องมีทีมเด้งเลือดที่ดีนะครับผมซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยมันยังไม่มีนะเซิร์ฟไทยยังไม่มีตัวละครที่สามารถจะ regen เลือดได้โหดถึงขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยการเล่น Chika แบบนี้เนี่ยก็ส่งผลนะครับผมให้ให้ตัวละคร Chika ค่อนข้างจะยืนบนเส้นด้ายนะครับผมที่เบาบางมากนะอ่ะโอเคนะครับตรงส่วนนี้นะแต่ถ้าเกิด Chika ยืนในตำแหน่งที่เรียกว่า safe zone นะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะ และทำไมนะครับผมสาเหตุที่ Chika ถึงทำให้บางนะครับผมก็อย่างที่บอกไป Chika เนี่ยครับผมเขาจะสแปมนะครับผม Union Burst ออกมาเป็นการเสกทูตออกมาสามตัวนะครับและให้ภูตเนี่ยให้บอสมันกินนะก็คือให้บอสไปตีทูตวิทพวกนี้ตายนะครับพอตายขึ้นมาปุ๊บบอสจะได้เกรด ยู บี ครับผมจากนั้นบอสจะทำการโจมตี ยู บี ใส่เรานะครับผมและถ้าเกิดโจมตี ยู บี ใส่เราขึ้นมาปุ๊บเกรดในปาร์ตี้ของเรานะครับผมหลังจากโดน damage ไปเยอะแล้วเนี่ยแน่นอนครับผมเกรดมันก็ต้องเด้งขึ้นมาเพราะว่าพวกเราเสียเลือดกันไปเยอะใช่ไหมพอเสียเลือดเยอะขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเราก็จะสามารถสแปมครับผมถ้าไม่ตายคืนใส่บอสได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยที่เขาต้องการให้ Chika ครับผมเลือดน้อยๆไว้นะครับผมก็คือต้องการสแปมครับผมสแปมถ้าไม่ตาย Chika ออกมาบ่อยๆนะคือเหมือนเราส่งทูตนะครับผมสามตัวที่ออกมาเนี่ยไปให้บอสกินเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวคือบอสพอตีทูตตายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รีบต้องรีบใช้ ยู บี ให้ไวๆใช่ไหมเพื่อสร้างทูตออกมาใหม่เพื่อให้บอสไปตีตายต่อและบอสก็จะใช้ ยู บี คืนกลับมาไวขึ้นนะครับดังนั้นตัวของ Chika ตรงส่วนนี้นะครับผมก็ต้องเล่นคู่กับตัว heal ที่ค่อนข้างจะต้องมีศักยภาพสูงไปด้วยนะซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยเราอะยังไม่มีตัวที่สามารถจะทำได้ถึงขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็คือเป็นการอัพเผื่ออนาคตแน่นอนนะครับและแน่นอนครับผมสังเกตรีเวลของ Chika ไหมครับผมรีเวลของ Chika ตอนนี้อันนี้อ้างอิงจากเซิร์ฟไทยเลยนะก็คือรีเวลเจ็ดสิบสองนะครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดมีคำถามแล้วพี่ครับผมถ้าเกิดผมอัพเกินรีเวลเจ็ดสิบสองไปแล้วล่ะทำยังไงนะครับตรงส่วนนี้สบายใจได้ครับผมรีเวลเจ็ดสิบสองคือเป็นสภาพตอนนี้นะพอเราตีไปเรื่อยๆครับผมเจอบอสบางครั้งบอสมันอาจ Chika แรงเกินนะครับผมเราก็ต้องมีการอัพรีเวลครับผมเป็น step step ไปดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ผมก็เลยไม่สามารถจะ fix ได้ตามตัวแบบเป๊ะๆเลยนะว่า Chika ตอนนี้ควรรีเวลนะครับผมอนาคต Chika เนี่ยต้องรีเวลเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็คือยืนพื้นที่เจ็ดสิบสองไว้ก่อนนะครับพอเราลง clan battle นะครับผมรู้สึกว่าบอสมันอัดแรงจนเกินไปจน Chika เราตายเนี่ยอ่ะตรงส่วนนี้จะค่อยๆอัพรีเวลทีละจึกทีละจึกนะครับผมแต่แนะนำว่าอย่าอัพแบบทีเดียววบทาบนะครับดังนั้นไอ้ปุ่มเพิ่มพลังนะครับผมไอ้ปุ่มเพิ่มพลังที่อยู่ทางขวานะครับผมไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มเนี้ยเนี่ยไอ้ปุ่มเพิ่มพลังตรงส่วนนี้เนี่ยให้ระวังนะครับผมให้ระวังให้ดีเลยนะครับ อ่ะตรงส่วนนี้ก็คือเหตุผลนะครับผมที่ Chika นะครับผมอยู่ rank สิบเอ็ดแล้วก็อัพของประมาณนี้นะแล้วก็เป็นสไตล์การเล่นของ Chika นะครับ ต่อมาครับผมถ้าเกิดท่านไหนครับผมที่เกินนะครับผมเผลออัพ rank เกินสิบเอ็ดไปแล้วนะครับผมก็ไปจดที่ rank สิบสามนะครับนะอันนี้ก็คือเผื่อ อ่าพูดเผื่ออนาคตกันละกันนะเพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้นะครับผมมีใครเข้ามาดูตามหลังนะครับผมก็และเพลินดูไม่ทันเนี่ยอัพไปเกินแล้ว rank อัพ rank สิบเอ็ดไปแล้วนะครับผมนะก็ให้ไปหยุดอีกทีก็คือ rank สิบสามนะครับผมและใส่ของแค่ซ้ายล่างครับผมซ้ายล่างนะและใส่อัพแค่สามดาวเท่านั้นชิ้นอื่นไม่ต้องใส่นะครับผมใส่แค่ของซ้ายล่างชิ้นเดียวนะแล้วก็อัพแค่สามดาวอันนี้คือ safe นะครับแล้วถ้าเกิดอัพเกินสิบสามไปแล้วนะครับโอ้ก็เรียบร้อยครับผมเป็นตัว full damage ไปเรียบร้อยนะอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ถัดมานะครับผมก็คือเรามาพูดในเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับ skill ของ Chika นะครับผมก็มาตามนี้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของ skill Chika นะครับ Chika นะครับผมก็มีสไตล์การอัพ skill ดังต่อไปนี้เลยนะครับ อันนี้คืออ้างอิงในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ อ่ะโอเคนะครับเรามาพูดในส่วนของ Union Bird กันก่อนเลยดีกว่านะครับอันนี้คือ Union Bird นะครับ Union Bird นะครับผมดั้งเดิมคืออะไรครับผมคือการอัญเชิญทูตออกมาสามตัวนะครับผมข้างหน้านะโดยทูตเนี่ยก็มีหน้าที่หลายๆกันออกไปใช่ไหมครับทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ทำการอัพเลเวลเลยนะครับผมสาเหตุที่เขาไม่อัพเลเวลเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าการอัพเลเวลตรงส่วนนี้มันเป็นการเพิ่มครับผมในส่วนของการเด้งเกจ ที พี เอยเด้ง heal เอยรวมถึงพลังโจมตีของทูตนะครับและในขณะเดียวกันการอัพเลเวลตรงส่วนนี้มันส่งผลทำให้ตัวทูตของเขาตัวทูตที่เรียกออกมาเนี่ยจะมีเลือดเยอะขึ้นครับซึ่งหน้าที่หลักของทูตที่ออกมานะครับผมมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือส่งไปให้บอสกินนะดังนั้นทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาก็เลยไม่อัพเลยนะครับผมแม้แต่หยดเดียวก็คือมีหน้าที่อย่างเดียวนะก็คือส่งไปให้บอสมันกินอย่างเดียวดังนั้นก็เลยไม่อัพเลยแม้แต่หยดเดียวดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้ใครอัพไปแล้วนะครับผมก็ไม่เสียหายนะโดยส่วนตัวแล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวในมุมมองของผมนะอันนี้บอกไปก่อนมุมมองผมนี่ก็คือถ้าอัพไปแล้วเต็มสมมติอัพไปอัดที่เลยเลเวลหนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมอัดเต็มที่แล้วหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็ ทูตเนี่ยออกมาเนี่ยยอมว่าอึดไหมก็อึดขึ้นนะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วเอาไปลองเล่นกับบอสดูสิแป๊บเดียวตายหมดเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอสยังไงแม่งก็อัดแรงกว่าอัดแรงมากอยู่ดีทูตนี่แป๊บเดียวก็ไม่รอดครับผมโดนโจมตี skill หนึ่งทีก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะ อ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เผลออัพไปแล้วนะครับผมอัพเลเวลหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วก็หยุดไม่ต้องอัพนะครับผมหยุดแค่นั้นเลยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่อัพนะครับผมก็ตรงส่วนนี้ก็คือจะไม่อัพเลยก็ได้นะเพราะว่านะถ้าเกิดเราไม่อัพเลยเนี่ยก็คือแน่นอนครับผมส่งไปให้บอสกินอย่างเดียวคือไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องเสียตังค์ save นะครับผมถือเป็นการ save ตังค์ไปด้วยแล้วกันนะโอเคอันนี้คือในส่วนของ skill Union Bird นะครับสาเหตุที่ทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาอัพประมาณนี้นะครับต่อมาครับผมเรามาพูดถึง skill ที่หนึ่งครับผมของทางฝั่งเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับเซิร์ฟไทยของเรานะครับผมทางเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ skill ของเราก็คือเพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนที่มีค่าพลังตีสูงสุดหนึ่งตนนะครับอ่ะทางทำไมเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาไม่อัพเลยนะต้องบอกง่ายๆครับผมว่าตัวของ Chika Christmas ไปอยู่ในทีมแคลนิวเยียนะครับผมก็คือแคลปีใหม่นะครับซึ่งแคลปีใหม่มันเป็นทีมโจมตีเวทนะย้ำอีกรอบครับผมทีมแคลปีใหม่เป็นทีมโจมตีเวทนะครับดังนั้นไม่รู้จะไปอัพโจมตีเพิ่มกายภาพให้กับเพื่อนทำไมนะครับผมอันนี้คือสาเหตุที่เขาไม่อัพนะไม่อัพเลยนะครับผมแม้แต่เลเวลเดียวนะเพราะว่าจะไปเพิ่มโจมตีกายภาพให้กับสายเวททำไมล่ะครับผมในเมื่อเราไม่ได้ใช้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเซิร์ฟไทยตรงส่วนนี้เราสามารถอัพเลเวลได้ไหมคำตอบคืออัพได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นทีมกายภาพตรงส่วนนี้นะครับผมถามว่าอัพได้ไหมได้ใช้ไหมคือถ้าเกิดเรายังเอา Chika ไปลงทีมกายภาพตรงส่วนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดอนาคตเรารู้อยู่แล้วว่า Chika จะเอาไปลงให้กับทีมเวทดังนั้นเนี่ยก็แค่นั้นแหละหลักๆเลยก็คือคงไม่ได้ใช้ skill นี้แน่นอนนะครับถึงใช้ก็คงไม่ส่งผลอะไรนะ อันนี้คือในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับผมที่ไม่มีการอัพเลเวลเลยนะครับ ต่อไปครับผมก็คือ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองครับผม เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมกายภาพของเพื่อนนะครับผมทั้งหมดและเพิ่มพลัง ในระยะปานกลางครับผมและทำการฟื้นฟู ที พี เล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า skill เนี้ยเขาจะอัพประมาณเลเวลเจ็ดสิบเพราะว่าเขาต้องการเด้งนะครับผม ที พี แค่ห้าสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดเราอัพเลเวลมากเกินไปพลังป้องกันในตัวของ Chika เนี่ยจะสูงขึ้นซึ่งมันจะผิดหลักตามคอนเซ็ปต์ที่เราออกมาเพราะต้องการทำให้ตัวของ Chika บางลงที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ย skill นี้ก็จะเอาอยู่ที่ ที พี ห้าสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าถ้าอัพมากกว่านี้เนี่ยมันจะเด้ง ที พี ขึ้นน้อยแล้วมันรู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะครับเขาก็เลยอัพแค่เลเวลเจ็ดสิบสองนะเพื่อเอาแค่ห้าสิบเอ็ดเท่านั้น อ่ะคำถามถัดมานะครับผมถ้าเกิดเผลออัพเลเวลขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสองแล้วนะครับผมเสียไหมตรงส่วนนี้ก็คือพลังป้องกันที่ได้มาเนี่ยก็ยังถือว่าเพิ่มขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในข้อมูลที่ออกมานะครับผมตรงส่วนนี้เลเวลเจ็ดสิบสองนะเพิ่มนะครับผมพลังป้องกันเนี่ยหกสิบสี่นะครับดังนั้นเนี่ยเพิ่มไปเจ็ดสิบสองตรงส่วนนี้ก็เพิ่มประมาณสักสิบประมาณสักสิบแต้มกว่าๆนะครับ ประมาณสักยี่สิบแต้มก็ประมาณนี้ประมาณสิบห้าแต้มอ่ะประมาณนี้แหละไม่เกินประมาณนี้อันนี้ผมเดาเอานะ ไม่รู้ว่าประมาณนี้หรือเปล่าครับผมแต่คิดว่าคงเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย skill ที่ได้จากการจ่ายตังค์เนี่ยส่วนใหญ่เพิ่มไม่เยอะแน่นอนนะครับดังนั้นก็ ให้หยุดนะครับผมที่แค่นั้นเลยนะก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ max level ไทยของเราเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองก็อยู่แค่นั้นนะครับผมไม่ต้องอัพมากกว่านี้แล้วคือ stop เลยนะครับตรงส่วนนี้นะต่อมาครับผมก็คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill นะครับผมก็คือ skill ที่สามครับผมเมื่อเริ่มทำการต่อสู้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองปานกลางนะครับอ่าตรงส่วนนี้ต้องขออภัยด้วยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าทำไมเขาถึงไม่อัพเพิ่มขึ้นมานะทั้งที่ความจริงแล้วการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมให้กับ Chika เนี่ยมันน่าจะส่งผลดีนะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมต้องขออภัยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับผมเพิ่มเติมกันละกันนะในส่วนของเซนโยนะครับผมเซนโยตรงส่วนนี้นะอนาคต Chika จะมีเซนโยเพิ่มขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดเซนโยได้มาเมื่อไหร่นะครับผมก็สามารถทำใส่ Chika ได้นะครับผมแต่ทำใส่ได้และก็ไม่ต้องอัพนะครับผมไม่ต้องอัพเซนโยเลยก็คืออยู่แค่นั้นนะครับไม่ต้องอัพเลเวลเซนโยเลยก็คือใส่เพื่อเปลี่ยน skill หนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการเล่นนะครับผมในส่วนของ Chika นะครับนะใส่มานะครับผมก็คือไม่ต้องอัพย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้ก็คือสรุปนะครับผมในส่วนของการอัพในส่วนของ Chika ขึ้นมานะครับรายละเอียดก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดเราจะเล่นในส่วนของ Chika Christmas นะครับใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรครับผมสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมทางเราก็พร้อมรับฟังนะครับว่าผมรีวิวผิดตรงไหนนะผมจะได้รีบคลิปลบคลิปนี้ทิ้งกันละกันนะครับนะ ตรงส่วนนี้ก็คิดว่าน่าจะครบแล้วนะครับผมน่าจะตอบคำถามทบปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ Chika Christmas นะครับโอเคงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ